น้ำยกขึ้นเลยนะคะน้ำยกขึ้นเลยยกขึ้นสูงๆเลยค่ะ
ครับตอนนี้ป้ายบอกฮะเลี้ยวขวาในอำเภอคงนะครับ
น้ำยกขึ้นสูงๆเลยนะหลวงปู่จะได้ไม่ต้องก้มนะคะ
อ่าเลี้ยวซ้ายก็เป็น อำเภอบ้านเหลื่อมนะครับตรงไปก็คือบ้านโคกศรี
น้ำที่หลวงปู่พอแล้วแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะขวดสองขวด
แต่ที่นี่ก็คือหมู่บ้าน สระสี่เหลี่ยมนะครับ นะ นี่คือวัดสระสี่เหลี่ยม
ของถวายยกขึ้นรถตู้ได้เลยนะคะของถวายยกขึ้นรถตู้ได้เลย
นะวัดสระสี่เหลี่ยม ก็อยู่ในอำเภอบ้านเหลื่อมอยู่ อำเภอเหลื่อมนะ นะครับ ตำบลโคก
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะแกะในแพ็คได้เลยค่ะน้ำน้ำแกะไปเป็นสิริมงคลในแพ็คได้เลยนะ
โคกกระเบื้องนะครับอ่ะ ตำบลโคกกระเบื้องอยู่ ตรงสี่แยกครับสี่แยก ที่จะเลี้ยวขวาไปอำเภอคง
น้ำแกะในแพ็คได้เลยนะคะน้ำแกะไปเป็นสิริมงคลนะคุณยายแกะได้เลยค่ะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวล้อมาเก็บนะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
ยก
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำแกะในแพ็คได้เลยไปเป็นสิริมงคลค่ะ
ยกครับยกยกยกเลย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 ยกรอเลย
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะน้ำแกะไปเลยที่เหลือวางไว้เดี๋ยวของเรามาเก็บค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
กศนโคกกระเบื้องนะฮะเลี้ยวซ้ายห้าร้อยเมตร
น้ำแกะไปเป็นสิริมงคลได้นะคะแกะในแพ็คได้เลยค่ะเดี๋ยวที่เหลือของเรามาเก็บค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ น้ำในแพ็คแกะไปเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะที่เหลือวางไว้ของเรามาเก็บค่ะ พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านนะคะ
บอกเลี้ยวขวาแนวคงแล้วก็มิตรภาพ
น้ำยกขึ้นเลยค่ะน้ำยกขึ้นเลยนะน้ำยกขึ้นสูงๆนะ
ที่มานี่คือเลี้ยวขวาหมด
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ
นี่คือวัดนะฮะวัดสะสี่เหลี่ยมนะฮะ
น้ำในแพ็คแกะได้เลยค่ะเป็นสิริมงคลค่ะที่เหลือวางไว้เดี๋ยวล้อมาเก็บค่ะ
อ่ายกเลยครับยกเลยครับยกเลยครับยกรอเลยครับยกรอเลยยกรอเลยครับยกรอเลย เอาให้ไวนะครับยกรอไวนะครับยกเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับ
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ น้ำยกขึ้นเลยค่ะน้ำยกขึ้นเลยนะอย่าน้ำยกขึ้นสูงๆนะคะ
เอาผ้าคลุมหัวออกด้วยเอาผ้าคลุมหัวกับหมวกถอดหมวกด้วย ถอดหมวกด้วยครับ
ผ้ากับหมวกออกเลยนะครับ
อ่ายกเลยครับแม่ยกเลย
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะน้ำแกะเป็นสิริมงคลได้เลยค่ะที่เหลือวางไว้
ออกยกขึ้นมา
พวงมาลัยเอากลับไปบูชาที่บ้านได้นะคะ
จับนมยกถวาย
ของถวายส่งขึ้นรถตู้ได้เลยค่ะ
จับนมยกถวายด้วยครับ
ส่งขึ้นรถตู้ได้เลยค่ะ